สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะแอดก็ได้รวบรวมนะคะ ในส่วนของแนวทางเลขดับเนาะไม่ว่าจะเป็นดับล่างนะคะ ดับของญาณทิพย์ ดับบนนะคะแล้วก็มีดับบนของแอดระเด่นสอนอบนโกสัมพีนะคะ ดับล่างอินทรเทวนคร แล้วส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็ยังมีของม้าสีหมอกนะคะ วิ่งหาความสำเร็จ @นางฟ้าทรัพย์เศรษฐีนี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับร้อยของอินทรเทวนครกันก่อนนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับร้อยให้มา2ตัวเลข3กับเลข4 เลข4ก็หลุดไปนะคะ จากสถิติย้อนหลังของเขาก็เพิ่งหลุดไปเพียงแค่งวดที่ผ่านมา ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยของอินทรเทวนคร ให้เลข1กับเลข5นะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหม FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับร้อยอินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนของอินทรเทวนครให้เลข8นะคะ อันนี้ดับบนทุกหลักเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักของญาณทิพย์ VIP แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 475 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของญาณทิพย์ VIP ให้เลข8นะคะ แอดก็ขอบคุณของญาณทิพย์ VIP ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับบนของแอดระเด่น แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 3 มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดระเด่นให้เลข 3 กับเลข 6 นะคะ ส่วนดับล่างแอดได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ ใครอยากรับชมเพิ่มเติม ก็สามารถรับชมได้ทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับ10บนปี 64 แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 1 มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนปี 64 ให้เลข 2 สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไป 3 งวดนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับสน.บน 10 หน่วยบนของโกสัมพี แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 6 มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10 หน่วยบนของโกสัมพีให้เลข 4 ค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกสัมพีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของ TWC แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 0 มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข 6 นะคะ แอดก็ขอบคุณของ TWC ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของนนทรีแนวทางงวดนี้ให้เลข 1 ส่วนดับบนของนนทรีแนวทางงวดนี้ให้เลข 1 นะคะ ก็คือเลขเดียวกันเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของเจ้าสัวพันล้าน VIP แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 1 มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 79 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข 5 นะคะ แอดก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน VIP ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 1 มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของเขาให้เลข 6 สถิติย้อนหลังในปีนี้ของเขาหลุดไป 5 งวดนะคะ แอดก็ขอบคุณของดับล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเจาะเลขดับของแอดหนุ่มนะคะ ก็เรามาดูตัวเจาะเลขดับบนกันก่อน ของเขาจะให้ 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะคะ ส่วนฝั่งเจาะเลขดับล่างก็คือเหมือนดับบนเลยเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณของแอดหนุ่มคนเหนือด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของทรัพย์เศรษฐีนี เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะคะ ข้อมูลข้างบนนั้นจะเป็นข้อมูลงวดที่แล้ว ก็เข้าไปคู่เลข 7 กับเลข 4 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดนำมาฝากแล้วค่ะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ใครชื่นชอบคู่ไหนแนวทางไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ระบุพิกัดมา อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลข 79 ไปออกเลขล่างนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดนำมาฝากกันแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อมูลสูตรเดิม 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ FC ชื่นชอบตัวไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทรัพย์เศรษฐีนีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแรงเป็นไฟละลายความจน แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข 3 ตัวจะให้ 1 2 3 1 2 7 1 2 9 4 8 3 4 8 5 4 8 9 2 ตัวจะมี 2 3 2 5 2 7 2 9 8 3 8 5 8 7 แล้วก็ 89 นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแรงเป็นไฟละลายความจนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ คู่โต๊ดบนล่างของ @นางฟ้า แนวทางงวดนี้ค่ะกับ 9 คู่ชุด ก็จะให้ 17 18 19 07 08 09 87 88 แล้วก็ 89 นะคะ ของ @นางฟ้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของม้าสีหมอก แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 2 เลขรองคือเลข 3 เจาะเลข 2 ตัวพิกัดบนจะมี 20 27 30 37 ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะ เลขเด่นให้เลข 5 เลขรองคือเลข 8 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 51 56 81 แล้วก็ 86 นะคะ ใครชื่นชอบของม้าสีหมอกอยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขมหาเฮง แนวทางงวดนี้ค่ะให้มา 71 กับ 47 เลขเด่นของเขาน่าจะเป็นเลข 7 นะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขมหาเฮงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น 10 เลขดังนะคะ ของสลาก 5 ภาค แนวทางงวดนี้นะคะ ก็จะมี 89 14 11 28 86 64 13 12 59 แล้วก็ 85 ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขวันสำคัญต่างๆเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบเลขไหนก็ลองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขดังสลาก 5 ภาคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น 2 ตัวบนล่างนะคะ ของวิ่งหาความสำเร็จ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ 25 26 28 45 46 48 95 96 แล้วก็ 98 นะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากวิ่งหาความสำเร็จด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหน เราก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ